สวัสดีครับมากันต่อกับคลิปไฮไลท์ย้อนหลังไทยลีก 2019 ครับ อันนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์เอลกลาซิโก้ครับระหว่างเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบการมาเยือนของทีม SCG เมืองทองครับ แล้วความมันจะเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามเช่นเคย เปิดเกมแล้วครับเอลกลาซิโก้บุรีรัมย์กับเมืองทองครับบอลมาแดนกลาง สุภโชคต่อเบโดแต่มาโหนี้อดิศรได้ส่งซ้ายกรกฎชิปคืนให้เป็นเบโดเอาอดิศรมงแล้วมาโอ้โหมาสักมงสกัดครับโอ้โห เกือบมงเข้าประตูตัวเองครับแหมแต่ดีที่ขาไม่ได้ช่วยเอาไว้ครับ โอ้โหเลิกไม่ค่อยดีแล้วครับเมืองทองครับแล้วตอนนี้ทางบุรีรัมย์ได้เตะมุม เป็นทางกรกฎครับ จะเล่นสั้นหรือเปล่าเอาไม่เล่นสั้นครับเปิดไปเสาไกลมาชิติพัฒน์มงโอ้โห แปะไปมงชนกับทางเฮบาตี้ครับแล้วบอลก็ปิ้นมาเตะทิ้งมาครับทางหลังเมืองทองก็คือผู้รักษาประตูครับแล้วเปิดมาแดนกลางเอายังเคาะกันไปเคาะกันมาตอนนี้เอาบอลมาได้แล้วโอ้โหบุรีรัมย์บุกอีกทีครับเตะเป็นโดจูเดียวสปีดมาเจอโฮมาซอกครับ เลี้ยงวนมาก่อนคืนกรกฎส่งยัดเข้ามาเป็นสุภโชคมาโอ้โหนฤบดินทร์ยิงตีบล็อกโอ้โห จะซ้ำอีกทีครับแต่มัน ติดเซลของดาวลัมก่อนครับวิ่งมาตะคุบบอลไปก่อนไอ้มาตีมงมาอดิศักดิ์ส่งขวาเป็นสุพนัน แต่เอาไว้โดนขากรกฎครับเอาละกดได้เล่นต่อครับกรกฎส่งมาโหแล้วส่งเร็วเลยครับเป็นสุภชัยครับสปีดมาโหนี้สลิคาเลี้ยงอีกทีครับโอ้โห กด 1-0 มาแล้วครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจากการยิงของสุภชัยใจเด็ดครับ มาดูครับช้ากันอีกทีครับจากการแย่งบอลของทางกรกฎครับส่งมาให้เบโดจูเนียร์แล้วส่งกับตัวส่งมาเลยครับมาถึงที่ สุภชัยใจเด็ดครับ วิ่งกระชากหนีแผงหลังของทางเมืองทองครับดูกันอีกที เบโดครับส่งเร็วมาเลยครับจังหวะเดียวมาถึงสุภชัยใจเด็ดครับกระชากหนีสลิงคาน 1-2 จังหวะและซัดซ้ายครับผ่านดาวลัมเข้าไปครับ และทางเมืองทองได้เตะมุม แต่ทางไฮปาเต้ครับ ตอนนี้มีเพื่อนไปช่วยเล่น2คน ไฮปาตีว่าไงครับเล่นสั้นครับเป็นอดิศรเปิดมาด้านในไปโอมาสักโคกอ่ะบอลมันย้อยมาข้างในโอ้โห เกือบได้ซัดครับแต่โดนเคลียร์ที่ออกมาก่อนอ่ะมาต่อยที่แห่ เตะทิ้งทางครับทางสุภชัยและลูกนี้เป็นลูกทุ่มต่อครับเป็นลูกทุ่มของทางเมืองทองเป็นวีรวุฒิกายเยี่ยมทุ่มครับทุ่มมาให้สารัตต่อให้เทียสินครับ เลี้ยงมาแล้วเปิดมาเลยให้ปาเต้ครับโอ้ยไม่ถึงครับโดนหมอกมาแล้วมาทางสุภชัยจะเก็บได้เอาแล้วโดนแย่คืนครับมาอีโฮเอาไม่มีใครเข้าโอ้โห ตัวตีเสมอแล้วครับทางบุรีรัมย์ครับ เมืองทองตีเสมอจนได้ครับเป็นทางอีโฮครับ1-1มาแล้วโดนทางอีโฮหวดก่อนดูผู้ชายดีครับ จากการเปิดของธีรศิลป์ครับมาให้เฮเบตตี้แล้วโดนมงสกาออกมา แล้วเป็นทางสุภชัยครับจะ เก็บบอลไม่เรียบร้อยครับโดนแย่งไป ดูอีกทีครับแต่บอลไม่ทันครับโดนแย่งก่อนแล้วเป็นอดิศักดิ์ครับส่งคืนอีโฮแล้วไม่มีใครเข้าครับโอ้โหนี่อีโฮหวดเลยครับ หวดเลยมันก็ไม่เหลือเลยครับแม่ เปโดจูเนียร์ส่งซ้ายกรกฎ ส่งต่อเบโตครับแต่อดิศรบังทางไว้อย่าคืนมาได้ครับเมืองทอง เอาและสิงห์โอ้โหโดนแย่งไปสุภชัยขยันหน่อยครับเลี้ยงมาส่งต่อให้สุภโชคกันได้ซัดโอ้โห ติดเซฟดาวันเราครับลูกเลยโอ้ super save ครับต้องบอกเลยดูสุภชัยดีครับ จอห์นนี่สิงห์คาดพลาดไปครับโดนแย่งไปแล้วเป็นสุภชัยไอ้สุภโชคไอ้สุภชัยส่งให้สุภโชคยิงครับ แต่ว่าติดเซฟดาวันลำ บุกต่อครับเอาทุ่มมาเอากรกฎล้มไปไม่ฟาวครับอดิศรโอ้โหครึ่งบอลแล้วส่งต่อเพื่อนแต่ไม่ถึงครับ มาที่บุรีรัมย์อีกแล้วโอ้โหแล้วส่งยาวมาเป็นสุภชัยโอ้โห โอ้จังหวะนี้ส่งสวยครับแต่มันล้ำหน้าไปก่อนครับแหมเป็นนฤบดินทร์ส่งมาให้สุภชัยใจเด็ดครับ ล้ำหน้าแค่ก้าวเดียว ทางประตูของเมืองทองดาวลำวิ่งออกมาเคลียร์ไม่ทันครับแล้วตอนนี้มาอีกแล้วครับบุรีรัมย์ตอนนี้ทางขวาครับนฤบดินทร์เรียกชิงหนีสิงคาเปิดมาโอ้ยให้ สุภชัยแต่โดนโอมาซอกบงทิ้งออกไปก่อนครับตอนนี้บอลก็ลำเลียงมาทางขวาครับนฤบดินทร์อีกครั้งหนึ่งเรียกฉีกเข้าในครับมาต่อสุภชัยครับพลิกตัวส่งมาข้างในเป็นเบโดจูเนียร์ครับโอ้โห มายืนอยู่ถูกที่ถูกทางพอดีครับโอ้โหอันนี้แปเข้าไปเลยครับ แล้วก็มาแล้วครับลูกที่สองของทางบุรีรัมย์ครับวันนี้เป็นทางเบโดจูเนียร์ดูว่าใช่ครับนะครับจากการบุกทางขวาของทางนฤบดินทร์ครับบุรีรัมย์ เรียกกระชากมาไม่มีใครเข้าสกัดครับและส่งต่อสุภชัยครับกับตัวส่งมาที่เบโดจูเนียร์ครับ ส่งมาถึงก็แปะทันทีครับ ดูกันอีกทีครับกับตัวส่งครับผ่านสลิงคาแล้วมาถึงที่เปโดรจูเนียร์ครับโอ้ยแปะผ่านดาวันลำเข้าไปครับ มาเทียสินส่งต่อสารัตจะโอ้จะเปิดติดบล็อกแหมแล้วผู้ตัดสินก็ แหมทดเวลาตามเวลาจริงๆครับก็หมดเวลาไปเลยครึ่งแรกชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับตอนนี้เมืองทองได้บุกแล้ว มาบอลที่อีโฮครับส่งต่อสุมานันท์ ได้บอลส่งต่อเฮปตี้ครับเอ้าพลิกหนีชิพัฒน์เปิดมาเสาไกลครับโอ้โหกับถึงธีรศิลป์ เป็นทางตูเยสมงสกัดไปก่อนแล้วแม่มีเนื้อบดีมงสกัดอีกทีครับแล้วก็บุกเลยครับตอนนี้เมืองทองโดนสวนครับ สุภโชคส่งต่อเปโดโอ้โหโดนแยกเอ้าบอลยังอยู่ที่บุรีรัมย์กรกฎแทงมาโอ้โหยังโอ้โหส่งไปส่งมาสวยมากครับตอนนี้ยังซ้ายอีกที บุรีรัมย์ได้บอลครับกรกฎ เลี้ยงฉีกออกมาตอกสดมาไอ้สุภโชคครับเลี้ยงมาต่อมาที่นฤบดินทร์ครับโอ้โห แปเท้าสู่เท้าได้ดีมากครับมาจบที่ลูกนี้ครับ 3-1 แล้วครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากการยิงของนฤบดินทร์วีรวัฒน์โดโดม โอ้โห เคาะกันแบบแหมเป็นช่องเป็นลอดช่องเป็นทางเลย ตัวใช่ทีครับแหมทางซ้ายเป็นกรกฎครับส่งไม่ธรรมดาครับตอกส้นมาให้สุภโชคสารชาติแล้วก็ เลี้ยงเข้ามาต่อส่งเข้าในอีกทีมาถึงนฤบดินทร์ครับแปรผ่านดาวลามอีกครั้งหนึ่งแล้วและบอลอยู่ทางขวาครับเมืองทองอย่าเพิ่งละความพยายาม มาสุปนันท์ครับ ส่งต่อไอ้ปตียัดมาให้อดิศักดิ์ไกรสอนโอ้ย สปีดไม่ทันครับบอลมาแรงเข้ามือศิวรักษ์ก่อนแต่ตอนนี้เมืองทองได้เซตบอลมาครับทางขวาสุมานันต่อให้ปตีครับไม่รับหน้าได้กระชากครับหนีพรรษาเจอบางทางแล้วหมุนก่อนครับเลี้ยงมาต่อเอามาที่อดิศักดิ์ใหญ่ครับโอ้โห เลงที่เสาไกลครับแม่แต่มันออกข้างไป แต่เฉียวเสาไปครับทางอดิศักดิ์ดูว่าใช่ดีครับเป็นเฮปตี้ครับเลี้ยงเฉียวออกมา เลี้ยงดีพรรษามาได้ครับส่งต่อให้อดิศักดิ์ไกรสอนครับแต่ว่ายิงผ่านเสาออกไปครับแม่ เฮปตี้เอาละเมืองทองมาตอนนี้บุกจากขวามาซ้ายบ้างครับ เทเซนครับเจอบังคืนยูรอฟสกี้ มาต่ออดิศักดิ์โอ้โหเอาบอลสกัดเอาบอลจะเข้าทางเมืองทองครับส่งต่อมาสุพรรณซัดโอ้ย ติดบล็อกทาง แม่แผงหลังของบุรีรัมย์ครับ เตะสโลสไลด์สกัดลูกออกหลังแล้วเป็นทางเตะมุมของทางเมืองทองดูชายดีครับ ลูกนี้เป็นธีรศิลป์ครับส่งมาให้ สุพรรณบุรีรัมย์ครับซัดซ้ายครับแต่ติดบล็อกไป สุการทุ่มมา อดิศักดิ์โอ้โหได้โบกครับมาทางซ้ายธีรศิลป์แต่เอาคืนยูรอฟสกี้ครับเปิดข้างในมาสุพรรณครับโอ้โหพระองค์ได้ส่งโอ้ติดบล็อกอีกทีครับ โอ้ยมาทางนี้ข้างในโอ้ยยูรอฟสกี้ไปในบอลครับตัวสไลด์สกัดไว้จากผู้เล่นบุรีรัมย์แล้วตอนนี้บุรีรัมย์สวนโอ้โหส่งมาทะลุช่องครับให้เมโลจูเนียร์ครับเรียกหลุดมาเอ้าไม่ไปต่อโอ้โหโดนสกัดโอ้โหเข้าสองโอ้โหไปไม่รอดแล้วครับแล้วมาครับตอนนี้เคาะกันครับบุรีรัมย์ทางซ้ายเป็นนฤบดินทร์ครับลงมาข้างในแล้วยิงครับโอ้โหที่เซฟโอ้โหไม่มีคนซ้ำครับโอ้โห มาแล้วโหบุรีรัมย์บุอีกแล้วครับ ตอนนี้มาสัสลักส่งเข้ากลางโฮโซไก มาสุภชัยครับคือโฮโซไก แล้วมาสัสลักอีกทีโอ้โหเปิดซ้ายไปเป็นโดจูเนียร์ครับ เลี้ยงมาเจอส่งต่อสัสลักได้จริงครับโอ้โหที่เซฟดาวลัม แม่ลูกที่สี่ไม่มีครับแม่ โอ้โหเปิดมาเป็นโดนหมดสเกลมาครับ เมืองทองโอ้โหลูกที่สองยังไม่ได้เอาแล้วบอลมาที่สุภโชคเฉยครับโอ้โห ลูกตามโต้ของเมืองทองยังไม่ได้ครับลูกที่สองครับแต่เป็น ทางบุรีรัมย์ขอเพิ่มครับเป็น 4-1 แล้วครับตอนนี้จากสุภโชคสารชาติครับมาดูใช้ครั้งนี้ครับจากการเปิดทางขวาครับ แล้วโดนโมสกาออกมาเอาบอลมาถึงยูรอฟสกี้ครับแต่บอลมันกระเด้งครับโอ้โหมาเข้าทางโฮโซไก แต่โฮโซไกก็ใช้จังหวะไม่เปลืองครับส่งต่อมาถึงสุภโชคสารชาติครับดูอีกที แย่งมาได้ส่งต่อสุภโชคแล้วก็ซัดเลยครับแหมลูกนี้ไม่ต้องจับกันเลย ยิงแล้วก็เสียบคาด้วยครับ เจ้าถิ่นนำ 4-1 แล้วโอ้ผู้ตัดสินไม่ทนเวลาเลยครับเป่าจบเกมสรุปสกอร์ของวันนี้ครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นเอาชนะทีม SCG เมืองทองไปด้วยสกอร์ 4-1 ครับ แล้วอย่าลืม Subscribe และแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ